ดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันครับผม ป่นปลาทูครับผม แล้วผักชะอมลวกครับผม หรือผักขะครับผม แซ่บๆ ครับผม กับข้าวเช้ามื้อนี้ครับ ป่นปลาทูเค็มครับผม กินกับผักชะอมครับผม มากินข้าวนำกันแบบแซ่บๆ แบบลูกทุ่งครับผม นี่ครับ จะกินให้เบิ่งครับผม เผ็ดนะครับ พริก ปลาทูเค็มครับผม ปลาทูเค็ม ปลาทูทะเล ปลาทูเค็มนะครับ แซ่บครับ แซ่บ มีความกลมกล่อมของ มีความมันของไอ้ชะอมครับผม ชะอมต้มมันออกมันๆ ครับผม กินกับปลาทูเค็มครับผม เรียกว่าพริกป่น ป่นปลาทูเค็ม ออกกลมๆ จักหน่อยแซ่บๆ ครับ มีรสชาติเผ็ดจักหน่อยครับ ดีนะบ่มีข่าอ่อนครับพี่น้อง นี่ครับ แบบอีสานอีสานครับ นี่ครับ พริกมันออกมันๆ นะครับ คล้ายพริกเผาแหละครับ เฮ็ดแบบดำๆ จักหน่อย เฮ็ดแบบคนเหนือครับผม พริกนี่ ถ้ามีข่าอ่อนต้มแซ่บเลยครับ จั่งซี้ต้องไปหาปลูกข่าอ่อนไว้หลายๆ ครับผม พี่น้อง น้ำก็ขมๆ ปักเอา ปักเอาเว้ย นี่ครับ ถ้ามีบักหอยโข่งแฮ่งแซ่บคักเลย หอยโข่งย่างปลาเข็งเนาะ มันๆ หน้าหนาวเลย แซ่บเลยอ่ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง กินข้าวเช้าครับผม กินข้าวเช้ากับป่นปลาทูเค็มครับผม ป่นปลาทูเค็มกับผักขะครับ ภาษาลาวเอิ้นผักขะบ่ ภาษาลาวนี่เอิ้นผักขะ ภาษาไทยเขาเรียกชะอม บะซัน คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวกันครับ สวัสดีครับ